สวัสดีครับ พบกับพี่เหมือนเดิมนะครับ เก๋กับ channel ตามสันดานนะครับ แมตช์2มา ของเขิงยังไม่รับเลยอ่ะ ไป ไม่ต้องรับหรอก ไปเลย Battle Royale อ่ะ ไอสองโหมดนี้คืออะไรอ่ะ เบอร์โมด้ากับเอา อะไรเอาพายอ่ะ เลือกแหละ กดไปเลยแล้วกันนะ ยังไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยเดี๋ยวคงรู้เองนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกัน เพราะพี่ก็ ไม่ค่อยเป็น <laughs> ชื่อ โอเค แมนหนองตอ ลงเลยครับ ไป Q Drive คืออะไร อ๋อ ลง ไปลงที่อื่นก่อน ไป Base Camp แล้วกันครับ Base Camp รอบที่แล้วได้ที่หนึ่งใช่ป่ะ เดี๋ยวดูรอบนี้ เฮ้ย เหมือนลงที่เดิมเลยว่ะ ไอ้ยะ ลงมาแล้ว ฮันแน่ เก็บปืน เก็บปืน ลืมอีกแล้ว กดเก็บกดอะไรวะ โอเค กด F เก็บของหน่อย เก็บของหน่อย มีอะไรก็ใช้ไปก่อน เสียงใครวิ่ง ลูกซอง ลูกซอง สับปืนกัน ไอ้ยะ ก็พยายามฝึกเล่นไปเรื่อยนะ พูดถึง เพราะพี่ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ เอ้ย วิ่งอยู่งุ้น สู้ไม่ได้ว่ะ ได้แล้ว เอ้า ไม่โดน <laughs> อย่างวะ เห็นแวบๆอะ มาจี นี่ไง อี <laughs> โทษทีครับ อุ๊ย อาร์คอะ ปืนนี้ใน Counter Strike เนี่ยจำได้เลยนะ อาร์ค ไง เป็นไง เหมือนป่ะ <laughs> โคตรแก่เลยเกมอยากเก่า อะไรวะเนี่ย เห็ด กินได้เหรอ กินแล้ว EP คือค่าอะไรเอ้ยยังไงเนี่ย นี่สู้นะ พระรามพระราม อีกตัวแน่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 นี่พาเยสเรียบร้อย เข้าไปน้อง <laughs> ไปดีกา โคตรมั่วปืนเลย มี airdrop ป่าวะเกมเนี้ยมีใช่ไหม หมวกมันใส่แล้วมันลดว่ะไม่เอาดีกว่า ไป วงอยู่ไหนวะ อ๋อเราอยู่ในวงมีโดรนบินมา โดรนคืออะไร airdrop เจ๋งอะไรวะ มีวีวอด้วยมันเป็นเกมที่แบบ นะ เราไม่เคยเล่นเอ้ยยิงกันข้างหน้าแจมด้วยเด็ เอ้ยไม่โดนเลยวะ โอ้โหไม่โดนเลยกู เอาไงอ่ะวิ่งหนีเหรอ ไอ้เหี้ยไม่โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วโอ้โห สวงไส้ อะไรวะ นี่ถ้าบอกว่าเคยยิงปืนนี่เขาไม่เชื่อแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะ เอ็นเนี่ย อันนี้เห็นนะ เก็บของวะ อย่าให้เห็นนะ โอ้โหของ โอ้มีกาตนะด้วย ปืนสองเป็นปืนลูกซองไม่เอาครับ โคตรเปลืองเลยว่ะ จริง อันนี้ เห็นนะ เอ้ยโอ้โหซอออฟสัตว์ <laughs> กู มาดิ วิ่งหนีไปไอ้น้อง เฮ้ยมึงจะวิ่งหนีทำไมเนี่ย กูก็ยิงไม่โดนอีกโอ้โหตาย นี่ไงต้องเล่นอย่างนี้เลย เวรกรรม โอ้ตายตายตาย วิ่งกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ไปซันไซด์ดีกว่าซันไซด์ ซันไซ เฮ้ยคิวกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือกี่ตัว เหลือ26อ่ะ เหลือ26คน อ้าวสวัสดีจ้า นี่แน่เรียบร้อย โดนนิกกี้ไปเลยนิกกี้รู้จักว่า ไม่ใช่นิกกี้นะฉัดนะ นี่เจอนิกเก๋ไปนิกเก๋อ้าวสวัสดีจ้า ก่อนเดี๋ยว โอ้โหไม่โดนเลยกู <laughs> เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนปืน ปิ้ว ปิ้วโอ้โหเป็นไงล่ะ อันแน่ ปิ้ว ปิ้วนี่แน่ชื่ออะไรวะเนี่ยบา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 กาบา ไป เฮ้ยทำไมคิว10แล้วอ่ะ ทำไมเจอแต่แบบ เด็กๆอ่ะ อ่อนๆอ่ะดูแบบ ไม่สมศักดิ์ศรีพี่เลยอ่ะเอาไอ้นั่นยืนทำอะไรอ่ะ หาของหรืออะไรน้อง นี่แน่ เดินสุ่มสี่สุ่มห้านะเหมือนพี่เลย <laughs> ไม่แอบ <laughs> ตายได้ไง Eliminate ตรงนั้นคืออะไร AirDrop ป่ะวะใช่ไหมมันคือ AirDrop ป่ะ เนี่ยไอ้ส้มๆเนี่ยคือ AirDrop ใช่ไหมเฮ้ยเสียงคนเดิน อ๋อเสียงคนยิงกัน เสียงคนยิงอ่ะ นี่ไง นี่โดนสิจ๊ะ เสียงคนยิงกัน ไม่ได้เปลี่ยนปืน <laughs> โอ้ตายนะเราก็ไม่ค่อยเก่งนะ ยังสับสนกันพวกเรื่องปุ่มเรื่องอะไรเงี้ยอ้าวอูซี่กูมาจากไหนเนี่ยโอเคใช้ก็ได้ เสียงอะไรเอ้า ทำอะไรกันอะ โอ้โหเลื่อนเมาส์โคตรยากเลยกู นี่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 แอบแอบแอบนี่นี่นี่แอบมีพุงโน <laughs> มีพุงโน แหมมีแอบซะด้วย แต่จริงๆมันคือโชคดีของเราแหละ เฮ้ย เอาวิ่งออกนอกวงเฉย มาเก็บก่อนไม่หรอก เห็ดนี้กินได้ปะเห็ดแดงกินได้ เกมนี้มีเห็ดกินเว้ย airdrop นะ airdrop จริงด้วย เอ้าไม่มีคนมาเอาเลย กอซ่า ปืนอะไรวะ เอ้า มันคืออะไรอะ sniper rifle ป่ะไรเฟิลว่ะ โอ้กูต้องทิ้งอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้เสียดายอะลูกเยอะเฮ้ยนี่มีคนมา <laughs> แน่มา airdrop อะสิน้อง มีใครมาอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง เหลือ8นะครับเหลือ8พี่ก็คือผู้รอดชีวิตเหมือนเดิมนะครับยังเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ กระหายคิวอ่ะกระหายคิวอ่ะรู้จักว่า กระหายคิว ไปใส่หมดว่ะ นี่บู๊อย่างเดียวเลยเนี่ย กระหายคิวบอกเลย ชุดเชิ้ตนี่ไม่ใส่แล้วเนี่ยกูเด็ด ออตินคิวกันแล้วนู่นไง เดี๋ยวก่อนเอ้า โอ้โหปืน โอ้โหไม่ตาย เอาไอ้นี่แล้วกัน เอ้ย โอ้ยตาย ใครตายวะ ไม่ทันอ่านอะเมื่อกี้เนี้ย อุ้ยมียิงทางซ้าย มียิงกันทางซ้ายเฉย เอานี่ไง จิ้ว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 ฮ่าฮ่าเอาตินหวัดดีจ้า อุ้ยพยาบาลก่อน ไม่มีพยาบาลอีกกู อีเป็นไงล่ะโอนิสุกะ เอาไปหน่อย พยาบาลก่อน สายหมอบสายหมอบ สายหมอบจ้า เฮ้ยทำไมปุ่มรวนเป็นงี้วะอ๋อไปกด control โอ้ตาย เล่นยากจริงบนคอม อ่ะแต่ก็ต้องลองเล่นนะเพื่อเป็นการฝึกวิชาเอ้าเจอกันอีกแล้ว ไม่โดนว่ะ เฮ้ยเหมือนเขารู้ตัวว่ะ นั่นไงจริงด้วย นี่แน่ แกมแม็กอะแกมแม็กแกมแม็กเหลือ3แล้วเหลือ3แล้ว เอาวะแมตช์นี้ขอที่1อีกรอบนึงวะโอ้ยแม่งหูฟังตกจังเลย นี่กระโดดโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เก็บของเหรอ นี่ไง วุฒเยแหลกเหรอหรืออะไร <laughs> โอ้ตายตาย เบอร์4เป็นกระเป๋าอะกระเป๋ามันคืออะไร อ๋อกระเป๋าน้ำแข็ง อ๋อมีอย่างนี้ด้วย เอ้ยโอ้โหที่เผลอ เนี่ยที่เผลองงดิงงดิงงดิ งงดิครับ ที่หนึ่งอีกแล้ว เก่งจริงเนี่ยกับบอทเนี่ยเอา <laughs> หรือก็คนวะ เฮ้ยมันต้องกับคนแหละแหมเล่นเกมพวกนี้ เป็นไงนิกกี้นะชัด มาอีกแล้วครับ โอเคครับสำหรับแมตช์ที่2นี้ก็จบไปโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ พี่เวล3ละโอเคครับผมอ๋อเปลี่ยน character ได้ unlock ปืน เหมือน M4 เหมือนเดิมเลย มีอะไรใหม่ๆมาอีกมี rank ให้ลงไหมอยากลง rank อยากรู้เหมือนกันว่ะ ไปแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละ เพราะว่าพี่เป็นคนธรรมดาครับ